ครับขบวนเก้าศูนย์เก้านะครับ ขบวนรถนำเที่ยวนะครับที่เก้าศูนย์เก้ากรุงเทพน้ำตกนะครับ เอารถยังฝ่าไปครับกระบะอ้าวเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
เฮ้ยกวักมือไปดิ
เออ
ไป
ไม่รู้เรื่องเลยครับจะฝ่ามา
เออไปไม่ไม่หยุด
เอาเป็นดีเซลราง เลย ครับมานะครับดีเซลราง
ก้าวอุดรไปว่าติดเรียบร้อยผ่านได้เลยครับ
เป็นเอ็นเคเอฟนะครับ
ครับผมเลยครับ
หนึ่งสองห้าสอง อันดับคันท้าย เอ็น เค เอฟ หนึ่งสองสามสาม ขึ้นนะครับขึ้น สีต้นเลยครับโหรถเมื่อกี้ ทำอะไรไม่ถูกเลยครับอยู่กลางรางเลย แล้วยังจะฝ่านะครับ แล้วก็โดนชน เออ ชิป ขบวนเจ็ดสองหกนะครับ กาญจนบุรี ไอ ซี ดี ลาดกระบังนะครับ คือการอู่ทองครับกำลังลงครับ นะครับลงครับสองขานะครับ เป็นดีเซลเปล่านะครับ นะครับมาแล้วครับ อันต้อมนะครับ เดี๋ยวมาดูหมายเลขอะไรครับ จะเป็นเครื่องเดิมแน่นอนครับ นี่นะมาแล้ว สี่หนึ่งสามห้า โอ้โห ขึ้นนะครับขึ้นขึ้นกั้น ร้อย โอ้ย ครับผ่านเรียบร้อยครับ